สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง WatLove กันอีกแล้วนะครับนี่ WatLove เป็นช่องของการก่อสร้างรถแมคโครรถตักรถขุดนะครับโอ้โหวันนี้เรามาอยู่ที่ทะเลนะครับหาดแม่ อ่าอะไรนะหาดนางลำนะครับจังหวัดสัตหีบเอ้ยอำเภอสัตหีบจังหวัดชมเอ้ยชลบุรีนะครับไอ้ นี่มีเห็นไหมนะครับ นี่ มี เจ้าเทรลเลอร์มาด้วยนะครับเอาเทรลเลอร์มาลงนะครับเอาแมคโครมาลงนะครับอ่า โอ้โหนี่กำลังขุดกันเลยนะครับกำลังจะขุดกันเลยนี่เอาเอาเทรลเลอร์มาลงอีกคันนึงแล้วมือเอาแมคโครมาลงอีกคันนึงตั้งพีนบืนบืน อ่า นี่แมคโครคันนี้มีสามารถที่จะเล่นอย่างนี้ได้นะครับนี่กดไปชึบ แล้วก็ตากนะครับอ่าชึบ ปุ๊บอ่าแล้วก็เทได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปเลยดีฝ่าว่าไม่ เดี๋ยวเรามาทำงานกันเลยดีฝ่าอ่ะ เจ้า สิบล้ออยู่นี่แล้ว อ่าเจ้าสิบล้อมันนี่เลยดีฝ่าบ้านบ้านมัน ก็ อ่า เจ้าไมโครก็ขุดนะครับบัน ฟืนชิง ฟืนแมคโครสีฟ้านะครับแมคโครสีฟ้าขุดขึ้นสิบล้อแล้วโอ้
มันต้องวิ่งทาง
อ่า ปืนปืนปืนชิง ปัง อืม อืมตักขึ้นแล้วปุ้งโอ้โห อ่าตักทรายแล้วตักทรายปุ๊บ อ่า ตักทรายแล้วนะครับปุ๊บ
แล้วใช่ไหม ทำไมไม่ฟัง ฟังแล้วตอนนี้อะไร
อ่า ลอยวิ่งแล้วถึ
ล็อกรถไหมอ่ะ
ง ล็อก อ่า อ่าเทแล้ววิ่งมาจอดได้ครับปืน โอ้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง